มาเกวสชี้คาเนโลจะน็อกโกลอฟกิน อดีตแชมป์โลกสี่รุ่น ฮวน มานูเอล มาเกวซ คาดว่าเพื่อนร่วมชาติของเขา ซาอูล อัลวาเรซ จะน็อกเกนนาดีโกลอฟกิน ในการชกกันครั้งที่สามของพวกเขา ที่จะเกิดขึ้นในเช้าวันอาทิตย์นี้ โดยซาอูล อัลวาเรซ ชกกับเกนนาดีโกลอฟกินครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ผลออกมาเสมอกันด้วยมติไม่เป็นเอกฉันท์ ปีต่อมาพวกเขาชกกันอีกรอบ ผลปรากฏว่าซาอูล อัลวาเรซ เป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนนที่ไม่เป็นเอกฉันท์นั่นเอง โดยทางฮวน มานูเอล มาเกวซนั้นเชื่อว่าในการชกไฟที่สองของพวกเขา ซาอูล อัลวาเรซนั้นจับทางการชกของเกนนาดีโกลอฟกินได้แล้ว และในไฟที่สามนี้ซาอูล อัลวาเรซยังได้แรงกระตุ้นจากความพ่ายแพ้ต่อทางดิมิทรี บิวอลด้วย ผลออกมาจึงจะเป็นซาอูล อัลวาเรซที่จะได้รับชัยชนะ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า มันมีแรงกระตุ้นหลังจากคาเนโลแพ้บิวอลมา เพราะการแพ้อีกครั้งจะไม่ดีสำหรับเขาแน่ ในไฟที่สองกับโกลอฟกิน เขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถชนะได้ในการชกกลางเวที เขามองทางมวยออก และชนะด้วยความเร็ว หมัดสวน และหมัดชุด คาเนโลนั้นจะชนะน็อก ฮวน มานูเอล มาเกวซกล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง